เขาเสียดายเราไหม ขอไพ่บอกทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคนที่คุณนึกถึงกันก่อนนะคะ ว่าเขามีพลังงานบุคลิกลักษณะประมาณไหนเนาะ คลิปนี้เป็น random นะคะ เป็นพลังงานโดยรวม ถ้าตรงกับคนที่คุณนึกถึงเราไปต่อ ถ้าไม่ตรงลองดูคลิปอื่นในช่องนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกนะคะ พลังงานของคนธาตุลม เมถุนตุลกุม แล้วก็พลังงานของคนธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกัน เขาเสียดายคุณบ้างไหม เหมือนว่าเขาก็ยังรู้สึกกับคุณอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าไพ่ครอบครัวกับไพ่หนึ่งดาบ เขาหมายถึงใครนะคะ เดทนะคะ น่าจะหมายถึงความสัมพันธ์ที่จบไปแล้วนะคะ สี่ไม้นะคะ ความเป็นครอบครัวนะคะ ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ความเข้าใจกันนะคะ แล้วก็เจ็ดไม้ เจ็ดดาบนะคะ ความลับสิ่งที่ไม่ได้เปิดเผย สิ่งที่ปกปิดไว้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มอีกสักหน่อยเนาะ แต่คิดว่าเสียดายนะคะ เสียดายมากๆด้วยในความเข้ากัน ความเป็นครอบครัวนะคะ ความมั่นคงของคุณนะคะ ความเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันที่เสียไปแล้วนะคะ จะด้วยเหตุผลใดก็ตามนะคะ น่าจะมีความไม่เข้าใจกัน มีการทะเลาะกันแล้วก็เดินจากกันไปนะคะ สิ่งต่างๆที่ผ่านมายังคงเศร้าเสียใจนะคะ อดีตที่เจ็บปวด ความรักที่ไม่สมหวังนะคะ แล้วก็อัศวินถือดาบนะคะ ความเจ้าอารมณ์ ความโมโห ความอาจจะเป็นคำพูดที่ไม่ทันคิดนะคะ คำพูดแรงๆที่ออกมาแบบไม่ทันได้คิดนะคะ เขาเสียดายคุณไหม เป็นไปได้ว่าจะเสียดายเอามากๆเลยนะคะ เสียดายในวันที่สายเกินไป ในวันที่ทุกอย่างมันจบไปแล้วนะคะ อาจจะเป็นแค่ความใจร้อน อารมณ์ชั่ววูบ หรือว่าการอยากเอาชนะในตอนนั้นนะคะ ทำให้ความสัมพันธ์ที่แสนดีก่อนหน้านี้ต้องจบลงไปนะคะ เขาน่าจะเสียดายอยู่มากพอสมควรค่ะ